สวัสดี FC พอตอทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิซอนแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนสตอรี่ครับผมบรรยากาศหน้าร้าน นะครับ ตลาดน้อยของพี่หนึ่งพี่เมย์นะครับผมมีป้ายยินดีต้อนรับนะฮะมา ติดตั้งด้านหน้านะฮะ FC นะ ว้าว ก็เป็นสีสันนะเป็นสีสัน ของการขายของนะ FC แล้วก็มีนิกกี้ด้วยนะฮะนิกกี้ นิกกี้ครับ โอ้โห ดูอาจจะไปไหนนะเอา นิกกี้ก็มากับลุงจิมนะ นี่ เอาดูครับดูครับโอ้โห นี่ ก็ตอนนี้รอรำนะ FC มาดูความน่ารักของเด็กๆก่อนนะฮะ เด็กๆพากันนอน ทั้ง4หนุ่มอ้าวนี่ฮะเหลือ3นะตัวหนึ่งไปไหนไม่รู้นะฮะ นี่พากันนอนกองกันอยู่ตรงนี้นะ FC โอ้ อย่าบอกใครเชียว นะ วันนี้ มีรำ ช่วงเช้านะฮะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดอดิศรแอดนุกกี้ด้วยละกันนะครับ ก็บรรยากาศ มีรำนะครับจากเหล่านางรำ29 นายและนางนะครับผมนะฮะ รวมหนึ่งในนั้นคืออดิศรนะฮะ FC เป็นงานรำงานแรกนะฮะฉลองชุดใหม่ เสื้อใหม่เสื้อใหม่นะฮะ ซื้อเสื้อใหม่ก่อนที่จะเดินแสวงบุญนะครับ ก็เป็นงานแรกที่ได้ร่วมงานนะครับ ก็รายได้ส่วนนี้ก็จะถูกเก็บไว้เพื่อนำไปใช้เป็น วัสดุอุปกรณ์สร้างบ้านนั่นเองนะครับนะ ถ้ามีรำนะแอดก็จะใช้เงินส่วนนี้เก็บไว้เป็น เงินเอาไว้สร้างบ้านนะ FC นะเป็นซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับนะจะมีกระปุกออมสินไว้นะครับแยกไว้เลย100 200ก็รำนะฮะเก็บเล็กผสมน้อยไปนะฮะ ค่าวัสดุอุปกรณ์และค่าน้ำค่าดื่มเครื่องดื่มเนาะเอาไว้เลี้ยงคุณลุง แล้วก็ทีมช่างที่ไปช่วยสร้างบ้านนะ FC ค่าข้าวค่าน้ำ นะก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะอดิศรแฟมิลี่นะครับ วันนี้น้องนุกก็มาแล้วนะครับป้าที่บ้านมาแล้วมารอรำนะ FC
มาแล้วกลับไปใหม่ลืมกระเป๋ามือถือ
โอ้
ก็เลยรีบกลับไปเอา
รีบกลับไปเอานะ FC
วันนี้มีรำชุดใหญ่
รำชุดใหญ่
29 คน
FC จากที่ไหนอะ
ไม่แน่ใจ FC ที่ไหนเหมือนกับว่า แบบด่วนเมื่อวานนี้ปกติต้องได้รำเมื่อวานเนี้ย FC ของคุณยาชิ ก็เลยเมื่อวานนี้คนไม่ครบกัน
อืม
แล้วก็เตรียมของไหว้ไม่ทันเพราะว่าบอกในช่วงบ่ายๆเนาะ
ครับ อืม
ก็เลยเป็นวันนี้ตอนเช้าค่ะ ทั้งหมด 29 คนก็คือ พอนับนุกเป็นคนเขียนชื่อจดให้เองแหละ
ครับ
ทั้งกกอกทั้ง จำปาดงอย่างเงี้ย
อืม
เกณฑ์มาหมดแล้วเอาผู้หญิงก่อนเซตแรกแล้วคราวนี้คือที่เหลือ ก็เหลือเป็น10คนเลยนะ10กว่าคนก็เลย
อืม
ผู้ชายมีใครบ้างเอาทุกคนค่ะ
ครับ
<laughs> ลำเป็นไม่เป็นไม่เป็นไร แต่ว่าคือ ไอ FC เพื่อนอยากให้
ได้ร่วม
ยูทูบเบอร์อะ มีรายได้
อืม
ก็เลยเกณฑ์ทั้งหมดค่ะจะผู้ชายจะเป็น ช่างดำลุงจิม พ่อฟื้น
ครับ
อดิศร
ครับ
เต๋อ
ขาดคนหนึ่งนะครับ
ลุงพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ขาด ขาดคนหนึ่ง ขาดนายช่างใหญ่นั่นน่ะนั่นน่ะ
ตอนนี้ ขนาดพี่ชิดหนูยังไปถามเลยเมื่อวานเนี่ยคือหนูไปถามผู้ชายทุกคนที่อยู่ในนี้
อ่า
เหมือนโอ้เม่อย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่รำใช่ปะแต่ว่าส่งคุณพ่อมาลุงจิมมาแทน
อ๋อเขาไม่รำ อ๋อ นะ
คือผู้ชายทุกคนอะแม้กระทั่งพี่ชิดนะหนูถามทุกคน
ไม่รำ
ไม่รำ
โอเค
อืม
อ่า
อืม
ตอนนี้ก็นี่ครับพี่จันหอมนะมารอแล้วก็เหลือ
ค่ะ มารอแล้วนะจ๊ะ
น่าอีกสักครู่หนึ่งน่าจะเริ่มนะฮะ
รอกันก่อนนะคะ
ก็อย่าลืมฝากไปชม
เป็น FC ที่ไหนคะน้องนุชจ๋า
คลิป นะฮะชม โฆษณาให้ด้วยแล้วกันเนาะ FC มาดูบรรยากาศก่อนรำ 29 นายและนางรำนะฮะ ให้กับ FC นะครับ ที่อยากจะให้เรามีรายได้นะฮะเป็นการ บูชาองค์ปู่ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ทำให้เราได้มีรายได้นะครับ ตอนนี้ก็ รอ อันนี้เป็นชุดแรกใช่ไหมฮะนะมาดู ชุดแรกของการรำนะครับนะ ยาอาชินะครับนะแม่ออฟนะครับ
อย่าเอาคนอื่นเป็นที่ตั้งถ้าคำว่าประโยชน์ โอ้อันนี้เขา จับน้อย
กาบมันหนาเนาะฟันแล้วมันยังหดเนื้ออยู่
อันนี้คือเขาอันนั้น อันนี้คือเขาเลาะหน่อย
เออกันนั้นล่ะ เขาเลาะน้อยเขาปาดเนื้อแล้ว พอเราฟันแล้วมันมีหอดมัน
ถ้ามีดอกก็เอาดอกมาใส่ได้อยู่นะ
เออเพราะ
มาชมการแสดงชุดแรกนะครับของย่าอาชินะครับ แม่ออฟนะฮะ
ด้วยแรงศรัทธามาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ใส่ดอกไม้
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น
เจ้าสั่งจักพวงวะ
หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โร
10บ่ โอ้มันสิได้อยู่บ่บาดนี้
คโรคา
เขาคือบ่มาจักเทื่อ
ก็เป็นการรำสวยๆ เช้านี้นะครับ
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทิ นี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ้ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
นะก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับนุกกี้แฟมิลี่ครับผม